ผมศรราม แก้วตาทิพย์ครับผมเป็นลูกชาวนาเนี่ยลูกชาวบ้านลูกชาวนาลูกเกษตรกรที่ชีวิต พ่อแม่พี่น้องนะครับอยู่ในวงการการเกษตรตั้งแต่เล็กครับจนใหญ่ผมก็มีความชอบในด้านการเกษตรและที่สำคัญครับเห็นว่ามันเป็นวิถีชีวิต ในช่วงเป็นนักศึกษาเนี่ยผมก็จบกันตามกิจกรรมก็จบเรื่องการเมืองการปกครองสนใจลงสมัครเป็นนายกสโมสรนักศึกษาของวิทยาเขตแล้วก็เป็นนายกองค์การนักศึกษาของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยอันนี้สอดคล้องกับความชอบเรื่องการเมืองการปกครองและผมว่าการเกษตรเนี่ยถ้าเรามีการทำนู่นดีส่งเสริมดีๆเนี่ยก็รวยได้ หลายๆคนบอกว่า ไปเรียนทำพื้นแล้วก็ด้ามไปเรียนเกษตรแล้วเรามาทำนามาเรียนกับกูนี่ทำนาแต่ถ้าตราบใดที่เราไปเรียนเกษตรเรามีความรู้ มีประสบการณ์และก็มีมุมมองจากเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาในการพัฒนาทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นเกษตรกรสามารถที่จะต่อยอดลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตต่างๆตั้งแต่เรียนเกษตรก็อยากให้พ่อแม่ที่เป็นเกษตรกรอยากให้ชาวบ้านที่เป็นเกษตรกรเนี่ยได้มีคุณภาพชีวิตดีขึ้นเหมือนกัน
ก่อนที่จะเข้ามาทำการเมืองเนี่ย มีคนเตือนไหมมีคนแบบห้ามไหมมีคนแบบอะไรไหม
ถ้าว่าแบบนี้เยอะเลยครับ เราไม่ได้เป็นตายาของนักการเมืองไม่ได้อยู่ในวงการการเมืองมาก่อนนามตระกูลก็ไม่ดังตังก็ไม่มีลงไปทำหรือแล้วรามลงก็ไม่ได้เลยปัจจุบันนี้ผมมองว่าใครก็ทำได้ถ้าหนึ่งเรามีความตั้งใจและการนี้ผมอยากทำการเมืองเพื่อเป็นตัวแทนของพี่น้องเกษตรกรเนี่ยครับ ความฝันนะหนึ่งอยากพื้นที่ตรงนี้ครับผมอยากจะทำหนึ่งเป็นศูนย์เรียนรู้ ปลูกข้าว กินเอง สี่ก้าวค่ายมีที่พักมาเคยมาเรียนรู้พักผ่อนได้เตรียมกันเนี่ยผมอยากรักษาพื้นหน้าไว้ปาล์มสัก 50% ไว้หรือเป็นไว้หน้าข้าวสัก 50% อย่างน้อยเราไม่ต้องซื้อข้าวเพื่อนกินปลูกข้าวกินเองได้นะครับวันนี้คือความฝัน ปั๊มน้ำมันถือว่าเป็น น้ำมันบนดิน ประเทศไทยครับอาจจะไม่มีบ่อน้ำมันมีน้อยแต่ว่าน้ำมันบนดินที่เราผลิตได้ก็คือปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมันนี่ดีอย่างหนึ่งสามารถแปรรูปได้หลายอย่างเป็นน้ำมันพืชบริโภคได้ณตอนนี้เกษตรกรหันมาเปลี่ยนเป็นปลูกปาล์ม ง่ายต่อการจัดการณตอนนี้ณวันนี้นะครับปาล์มถ้าไม่เปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่6 บาท 20 ตังค์เกษตรกรอยู่ได้เลย อยู่ได้เลย ถ้าถามว่า ทำไมต้องไปไทยภักดี เพราะไทยภักดีเนี่ยผมเรื่องสายเกษตรและเห็นนโยบายเรื่องการปฏิวัติเกษตรกรรม ไทยภักดีก็มีนโยบายด้านการเกษตรหลายๆอย่างสอดคล้องกับหนึ่งเราเรื่องเกษตรโดยตรงผมก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งแหละครับที่อยู่เรื่องการเกษตรในวงการเรื่องนโยบายผลักดันเรื่องการเกษตรนะครับสำคัญการมีใจนวัตกรรมทางการเกษตรนวัตกรรมต่างๆมาเปลี่ยนแปลงประเทศผมก็จะเป็นตัวหลักเลย ในการกำหนดนโยบายแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องด้านการเกษตรนะ เพราะผมก็เป็น ผู้แทนของพี่น้องเกษตรกรไม่ว่าจะชาวนาปศุสัตว์การประมงส่วนปาล์มส่วนยางนะครับจะเป็นปากเป็นเสียง เป็นตัวแทนให้พี่น้องในส่วนของผลักดันนโยบายการเกษตรเป็นต่างออกนึงผมก็ไม่เป็นตัวเลือกนะครับผมก็เป็นต่างออกนึงให้กับพี่น้อง ได้พิจารณานะครับเราเข้าไปหนังในสภาผู้แทนราษฎรอาจจะไม่ชนะเรื่องเลือกตั้งแต่ผมก็ชนะเรื่องนโยบายที่เราก็จะเอาไปทำต่อได้ผลักดันให้เป็นประโยชน์กับพี่น้องในเกษตรกรในการพัฒนาโครงสร้างสำคัญของประเทศเรา ผมศรราม แก้วตาทิพย์นะครับก็อยากฝากพี่น้องนะครับไว้พิจารณาผมลูกหลานเกษตรกรนะครับเกษตรกรตัวจริงวันนี้ก็ให้พี่น้องนะครับได้พิจารณาผมเป็นผู้แทนเกษตรกรได้เข้าไปหนังในสภาผู้แทนนะครับเป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องขอบคุณมากครับผม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดกิจกรรมดีๆ ของพวกเราไทยภักดี